หมื่นยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนรอคอยแล้วก็ติดตามสรุปแล้วรัฐบาลยกเลิกทบทวนหรือชะลอและนำกลับมาทบทวนใหม่วงเงิน หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทจะใช้ให้เกิดประโยชน์ผ่านมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไร
หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันล้านที่เตรียมไว้สำหรับ Digital Wallet เนี่ย เราคิดว่าวันนี้มันมาตรการภาษีของอเมริกาอาจจะมีผลกระทบหลายด้าน เราต้องสำรองเงินไว้เพื่อที่จะ อุดหนุนช่วยประชาชนหรือภาคเอกชนที่รับผลกระทบอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ นอกเหนือนั้นก็เอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจ การกระตุ้นเศรษฐกิจนี้การลงทุนให้เม็ดเงินอยู่ในพื้นที่อยู่กับประชาชน อันนี้เป็นหลักก็คิดว่าน่าจะดีกว่า ในช่วงนี้เพราะว่าความไม่แน่นอนยังมีเยอะ
และล่าสุดค่ะเมื่อวานที่ผ่านมาครม.ก็มีการอนุมัติแผนโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจโยกเงิน หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทนี่แหละค่ะผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในการใช้มาตรการ สี่ มาตรการที่น่าสนใจวันนี้นายกรัฐมนตรีตอบเองเลยนะคะว่าเงินหมื่นไม่ยกเลิกแต่จะได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรได้วันไหนนั่นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะเมื่อวานที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็มีการแถลงนะคะในส่วนของมติครม.ผ่านแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจและที่สำคัญค่ะในส่วนของการโยกงบประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนี่แหละค่ะในเฟสสามเฟสสี่แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไปกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการต่างๆที่จะต้องเร่งทำเร่งด่วนในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะและรัฐบาลยืนยันว่าชะลอแน่นอนแจกเงินหมื่นในเฟสสามเฟสสี่แจกเงินหมื่นในเฟสสามเฟสสี่รัฐบาลมีการแจกเงินเป็นเงินสดไปก่อนหน้านี้เฟสหนึ่งและเฟสสองเป็นเงินสดในกลุ่มเปราะบางแต่งบประมาณที่เหลืออีก หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทค่ะมีการชะลอในการแจกเงินในเฟสสาม สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีเฟสสี่ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีและจะนำเงินตรงนี้ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทไปใช้ผ่าน ห้า โครงการดังนี้ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการน้ำการคมนาคมด้านการท่องเที่ยวด้านการส่งออกแล้วก็การจ้างงานวันนี้มีคลิปเสียงจากท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะและตอบคำถามชัดเจนเลยเงินหมื่นไปต่อหรือพอแค่นี้ติดตามกันเลยค่ะ
ตอนวอลเล็ตนะ
ก็คือเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ครั้งครั้งครั้งแรกครั้งสองเนี่ยมันมันกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือเปล่าแล้วครั้งที่สามนี่มันเป็นเพราะไม่มีเงินหรือเปล่าแล้วก็จะทำความเข้าใจกับ
โอ้
กับประชาชนยังไงที่เราเอาเงินหมื่นนะครับ
ค่ะ ค่ะคือเอ่อ เป้าหมายของการของการ ทำทำโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแปลว่ากระตุ้นเศรษฐกิจของของของประเทศทั้งหมดนะคะซึ่งเอ่อรอบแรกกับรอบสองเนี่ยเราก็กระตุ้นไปแล้วในใน คน บางกลุ่มอ่ะบอบบางกับผู้สูงอายุนะคะซึ่งต่อจากนี้ค่ะพอเรามีเรื่องของ tariff เข้ามาเรื่อง reciprocal tariff เข้ามาของสหรัฐเนี่ยมีกฎหมายเรื่องกำแพงภาษีเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเราก็ต้องพิจารณาทบทวนแล้วก็ได้ข้อเสนอจากทั้ง ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ สภาพัฒน์ด้วยทั้งคู่เนี่ยก็ให้ทบทวนเรื่องนี้ใหม่นะคะว่าเงินก้อนนี้เนี่ยจะสามารถใช้อะไรที่เป็นการจำเป็นและเร่งด่วน กว่าในเรื่องในเรื่องแจก เงินดิจิทัลเงินหมื่นนะคะการกระตุ้นคือเปลี่ยนรูปแบบของการกระตุ้นว่าสามารถเอาก้อนนี้ไปทำอะไรที่เรียงลำดับความสำคัญว่าอะไรที่จำเป็นณขณะนี้ต่อประเทศจะเกิดผลต่อประเทศมากที่สุดสูงสุด นะคะอันนี้ก็เราก็เลยต้องทบทวนอันนี้ใหม่
คือนายกใช้คำว่าชะลอใช่ไหมแปลว่าคนยังฝันดิจิตอลวอลเล็ตเงินหมื่นยังได้อยู่ใช่ไหมหรือจริงๆแล้วมันก็เป็นการยกเลิกแต่รัฐบาลไม่กล้าพูดกลัวกระทบฐานเสียง
ค่ะ อะไรนะกลัวกระทบเลยนะคะกลัวกระทบฐานเสียงอ๋อ
นโยบายหาเสียง
คืองี้นะคะเราต้องพูดกันให้เข้าใจก่อนว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาที่เข้ามาแทรกเนี่ยคิดว่าประเทศไหนก็คงไม่อยากได้ปัญหานี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยแปลว่าเกิดประโยชน์ ที่ตรงไหนสูงสุดเราเน้นที่ตรงนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นถามว่าเอ่อเราไม่เราไม่บอกว่ายกยกเลิกใช่ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่ากลับมาทำอีกล่ะ ในสถานการณ์ที่มันดีขึ้นเศรษฐกิจที่มันดีขึ้นแล้วเนี่ยแล้วอันนี้การกระตุ้นเศรษฐกิจแบบรูปแบบนี้จะได้ผลมากที่สุด เราก็มีความหวังว่าเราก็อยากจะให้อะไรที่มีประโยชน์สูงสุดในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศมันก็ต้องได้ทำถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างวันนี้เนี่ยที่ คณะกรรมการเนี่ยเขาทบทวนกันมาเขาบอกว่าการ แจกเงินหมื่นหรือใช้ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยยังไม่ใช่ตัวกระตุ้นที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรับฟังเราก็ถามว่าตัวกระตุ้นไหนดีที่สุด สำหรับประเทศนั่นคือสิ่งที่เราทำอยู่ อืมกับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีเรื่องของกำแพงภาษีเข้ามาถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยก็ก็คือเป็นแบบนี้ค่ะแน่นอนค่ะว่าต้องทำความเข้าใจแน่นอนแต่ถามว่าแล้วเงินก้อนนี้ไปไหน เราทำโครงสร้างพื้นฐานของประเทศใหม่ นะคะในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในโครงการที่เสนอไปแล้วอย่างที่ประชุมมีวันนี้ก็เข้ามาเสนอด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำ ทั้งหมดน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคน้ำเพื่อเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้ง เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆของประเทศเรานะคะทุกๆคนได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้จะมีทำเรื่องของน้ำสะอาด ที่ได้ใช้ทุกๆพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความจำเป็นที่ที่จะต้อง โยกย้ายหมุนเงินก้อนนี้ไปทำสิ่งที่ ลงความเห็นมาแล้วว่าต้องทำก่อนในเรื่องของการ แจกเงินหมื่นหรือว่าดิจิทัลวอลเล็ต
ก็ก็ทุกอย่างทบทวนหมดนะครับอะไรใช้เงินเนี่ยขอทบทวนใหม่
หมายถึงเฟสสามเนี่ยเหรอครับที่
ขอขอทบทวนขอทบทวน
ต้องดูการปรับงบหกเก้าก่อนถูกไหมครับต้องรอให้งบหกเก้าเข้าสภาวาระหนึ่งก่อนแล้วแล้วมาปรับทีวงเงิน
ไม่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 ละครับก็เราก็ตอนนี้มันอยู่ปีหกแปดผมก็ถ้าถ้าปีหกแปดปรับได้ก็ปรับ ก็ก็ในหกเก้าถ้าเขาปรับได้กันในสภาก็ก็ว่าไปเพราะทุกคนสภาที่เขาทบทวนดูเขาคงเห็นนะว่าอะไรควรจะปรับนะฮะ นะนะครับแล้วก็เราก็จะปรับด้วยอย่างครั้งเนี้ยถ้าปรับครั้งเนี้ยในงบปีหกแปดเนี่ยผมก็เขาเรียกว่าแผนการปรับ ทุนระยะสั้น แต่สุดท้ายแล้วเมืองไทยต้องการการวางแผนที่ดีระยะกลางและยาวอย่างที่หลายๆคนพูดนะปัญหาเชิงโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยเราจะหยิบขึ้นมาดูระยะกลางด้วยครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมท่านนายกรัฐมนตรีก็แจ้งชัดว่านั่นเป็นประเด็นเร่งด่วนที่ทางรัฐบาลเจอในส่วนของสภาวะทางเศรษฐกิจภาษีจากทางสหรัฐอเมริกาความจำเป็นที่จะชะลอในส่วนของการแจกเงินหมื่นในเฟสสามเฟสสี่ออกไปก่อนส่วนงบประมาณที่มีอยู่แล้ว หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทนะคะที่จะมีการแจกในเฟสสามเฟสสี่ไม่ว่าจะเป็นเฟสสามอายุสิบหกปีถึงยี่สิบปีเฟสสี่ ยี่สิบเอ็ดปีถึงห้าสิบเก้าปีจะนำไปพัฒนาแก้ไขเร่งด่วนและก็กระตุ้นเศรษฐกิจห้าโครงการดังนี้ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการน้ำการคมนาคมด้านการท่องเที่ยวการส่งออกแล้วก็การจ้างงานคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้คลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ